แดดร่มลมตกแล้วพี่น้อง สวัสดียายสุ่มพาเข้าสวน กินอิ่มล่ะผู้กินก็กินปะ ผู้เก็บผักก็เก็บบัดนี้ หาเบิ่งหมากมันหลีอยู่บ่ พี่ทางหลังอ่ะหน่วยหนึ่ง
โอ้นี่เด็ก
โอ้ได้บักแตงจริงหน่วยหนึ่งพี่น้อง นี่หมองได้แน่บุพี่มิว มาเบิ่งพี่ มาบักไงหนึ่งไปไว้ตามสมนี่
เออ นี่แหละ
เปิดเบิ่ง พี่น้องมันหลีอยู่นั่นเห็นบ่ ได้สองหน่วยแหละนั่นเก็บเลย ด้วยความภาคภูมิใจได้พี่น้องบางพลีสมุทรปราการเนี่ยสุ่มก็สิเว้าอีกล่ะ เอ้ย ถ้าอีตูบอกเขาตัดออกไปให้มันเตียนๆเนี่ยมันสิได้ลกถิ่มอยู่ มันหลีอยู่มัน บักแตงนี่มิวหน่วยหนึ่ง
มื้อนี้ขึ้นมีแดดเลยแล้วนี่
นี่หน่วยหนึ่งมิว หน่วยนี่หน่วยป้อมๆดอก เอาไปโหลด เห็นบ่พี่น้องนะ หน่วยป้อมๆนะ เอาไปแจว เอาเบิ่งทางนี้มีบ่ ก็สิพ่อได้ลื้อมันนั่นว่า มันอีกด้นจังสิได้ปลูกบักพริก ก็สิบ่ได้ลื้อ บักแตงนั่นก็เลยปลูกให้เขากินหมากอ่อนไปก่อนพี่น้อง มันยังหลีดี เห็นอีกที่มันก็หน่วยใหญ่ เสียงพี่น้อง กินก็กิน เดี๋ยวสุ่มกินอิ่มก็เข้าสวนบัดนี้ ตัดเอา ไอ้ตู มิว ดอกแค่ พี่น้อง ให้สุภาพมาเก็บ อันนั้น ตำลึง ให้เขาก่อน จักไว้โดนมันก็แก่ได้พี่น้อง ผักอันนั้นมันบ่คือผักอื่นเด้ มื้อสองมื้อก็แม่นขึ้นมาละแตกละเอาโลด เนี่ยมันหลายมื้อแล้วบ่ได้เก็บ ก็ยาว มันก็สิแก่แน่ เก็บให้เขาเมือกินพู้น เขาอยู่บางพลัด น้องชายน้องไผ่อยู่บางพลัด เพิ่นตัดหน่อไม้มาต้มอยู่ ยายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นฟ้าว ยายสุ่มคาแต่ยากบ่ได้ หาอีกทีเขาตัดแล้วเรียบร้อย เขาฝานละ <laughs> ก็สิฟ้าวต้มฟ้าวเมีย มันอยู่ใกล้คือว่าล่ะ ไปค่ำละมันก็รถติด ยานาง ยานางมันบ่ค่อยได้กินดอกพี่น้อง ปล่อยให้มันปลูกใหม่ก็เลยบ่ทันอยากเก็บมัน มีแต่ซื้อมาแต่ตลาด ปลูกเป็นใหม่ก็บ่ทันอยากเด็ด ย้านมันตาย เวลาเพิ่นมาบางพลียามใดเพิ่นกลับไป เพื่อนบ้านเพิ่นว่าตั้งแต่ไปต่างจังหวัดมา มาแต่บ้านนอก เพิ่นขนของอยู่ของกินเมือ มันก็บ้านนอกอะเนาะพี่น้อง สมุทรปราการมันก็บ้านนอกนี่ล่ะ สมุทรปราการมันก็บ้านนอกแหละเนาะ อันนี้พี่น้องเห็นบ่ กระดองแกงแดงใบบ่มีหยังไหน บ้ง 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 บ้งมันมากินใบมัน โอ้ย ผัดไปหลายๆ โลดใบกะเพรา
เอาไปแจกกันจ้ะ
เอาไปมันก็แก่ตัดไปโลดนะ ให้มันเตี้ยนไปโลด แถวนี้คันแม่นปลูกผักกินนี่ คันเบิดหน้าฝน ฝนมันงาดนี่ก็สิได้รื้อออกเบิดเด้
ใบกะเพรามันขึ้นหน้าฝน
ฮะ
ใบกะเพราขึ้นหน้าฝน
เออ ถ้าแต่ให้ฝนมันงาดซื่อๆเด้นี่ งาดคือหยังพี่น้อง <laughs> ภาษางาด คือฝนแบบว่า เริ่มสิเบิดนั่นนะพี่น้อง ฝนเริ่มสิเบิด ยายสุ่มใส่คำว่างาด ภาษาโบราณค่ะ ผู้เฒ่าพาว่า แม่เพิ่นใส่พาใส่คำนี้ เหม็นเน่าอยู่นี่ ป้ามาบืนมาตายบ่ เหม็นเน่าๆ ฝนตกฟังผุนป้ามันบืนขามบ่อมาบ่พี่น้อง มันเป็นหูอันนั้นจอวออยู่หม้องลอดสังกะสี มีแต่ห้อยบืนข้ามไปข้ามมา เมื่อใดฝนตกแห้งๆมันก็สิบืนมาอยู่คือว่าล่ะ พุ่นหม้องหนึ่งได้พี่น้องพอได้ไปเก็บ เห็นบ่ ดอกแค มีบักแตงบักแตงกิ่งแตงข้างมีอยู่สองหน่วยหมิว เก็บไปนำเนี่ยนะบักแตงข้าง มึง เทิงพันได้เก็บได้พี่น้องพุ่น เทิงพุ่น ได้พันได้เก็บได้ มันบ่มีใบย้อนโบ่งกินมัน ย้อนไผอีหุ่มก็แตกเนี่ย โอ้ ถุงยางใหญ่ได้พี่น้อง <laughs> ตัดเอาโลด ป้าตัดไปให้ตั้งแต่ ไหนวะ ตัดแต่ไปแต่วันที่16นั่นตัดว่าสิไปให้ประวิตรที่ว่าสิไปเยี่ยมประวานไปฮอดแล้วตายพี่น้อง สิตัดไปให้พี่สาวคนที่สอง ว่าสิไปเยี่ยมพี่สาวคนโตตัดผักโหมไป ในมื้อที่ตัดน่ะตัดวันที่10เช้าวันที่16ก็นัดไปเจอกันอยู่โรงพยาบาลสิไปเยี่ยมพี่สาว ไปไสบ่ทันได้ฮอดโรงพยาบาลซ้ำ อยู่บนทางด่วน ทางโรงพยาบาลโทรมาว่าคนไข้หัวใจหยุดเต้นไปบ่ทันเลาซ้ำพี่น้อง ผักโหมนี่ก็เก็บแต่พู้นล่ะ โอเค คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บผักให้น้องไผ่ก่อน ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามยายแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจ้ะ พู้น อย่าลืมอันนั้น ใบชะพลู ตัดเอาใบชะพลูไปนำแหน่นะ
แกงส้มหอย
เออ พู้น ใบชะพลูพู้น ใบชะพลูก็มีสองเหง้าพู้น เหง้าหนึ่งใต้ฮ่มอันนั้นพี่น้อง เห็นบ่พู้น ใต้ เดี๋ยวยายสุ่มสิซูมให้เบิ่ง นี่เห็นบ่จ้ะ ใต้กกอันนั้น กกบักม่วง บักม่วงแรด ต้นนี้แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ไปแล้วจ้า เว้าหลายมันยาว